สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การสำรวจชุดข้อมูลของเราวันนี้นะครับ เราจะมาคุยกันเรื่องภาคตะวันตกของประเทศไทยครับ เป็นพื้นที่ที่ต้องบอกว่ามีความน่าสนใจหลายอย่างเลยทั้งรูปร่างที่ยาวๆนะครับภูมิประเทศส่วนใหญ่ก็เป็นภูเขาสูง มีที่ราบสลับบ้าง แล้วก็ยังมีชายฝั่งทะเลด้วย แล้วก็ยังเป็นจุดเชื่อมต่อสำคัญกับเพื่อนบ้านเราด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ ภาคตะวันตกนี่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริง ๆ ค่ะ ข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็มาจากเอกสาร ภูมิศาสตร์ประเทศไทยภาคตะวันตก .pdf นะคะ ซึ่งให้ภาพรวมไว้ค่อนข้างละเอียดเลย เป้าหมายของเราก็คืออยากจะกลั่นเอาเฉพาะแก่นสำคัญออกมาทำความเข้าใจว่าอะไรที่ทำให้ภาคนี้เป็นแบบนี้ ทั้งเรื่องภูมิศาสตร์ ภูมิอากาศ ทรัพยากร แล้วก็ผู้คนเศรษฐกิจต่างๆ ด้วยค่ะ
เหมือนกับว่าเรากำลังหาทางลัดทำความเข้าใจภาคตะวันตกให้มากกว่าแค่การท่องจำชื่อจังหวัด หรือว่าดูข้อมูลดิบๆ ใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
จุดเด่นแรกที่แบบว่าเห็นปุ๊บรู้ปั๊บเลยคือรูปร่างที่ยาวๆของภาค กับแนวเทือกเขาที่เป็นเหมือนกระดูกสันหลัง อันนี้น่าจะส่งผลเยอะเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ลักษณะทางกายภาพเนี่ยแหละค่ะ เป็นตัวกำหนดเรื่องราวส่วนใหญ่ของภาคนี้เลย ซึ่งก็ประกอบด้วย 5 จังหวัดหลักๆนะคะ คือ ตาก กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี แล้วก็ประจวบคีรีขันธ์ พื้นที่รวมๆก็ประมาณ 50,000 กว่าตารางกิโลเมตร
อืม
ค่ะ ความยาวจากเหนือลงใต้เนี่ยทำให้ภูมิประเทศ ภูมิอากาศมันหลากหลายมาก แล้วการที่มีพรมแดนติดกับเมียนมายาวเหยียดเลยนะคะ ก็ส่งผลต่อทั้งประวัติศาสตร์แล้วก็เศรษฐกิจมาตลอดเลยค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันที่แนวกระดูกสันหลังที่ว่านี่ก่อนเลยครับ ลักษณะภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสูงๆนี่ มันเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ พื้นที่ส่วนใหญ่นะคะ เป็นเทือกเขาสูงค่ะ โดยเฉพาะเทือกเขาตะนาวศรีอันนี้คือเป็นแกนหลักเลย ทอดตัวยาวแนวเหนือใต้ ต่อเนื่องมาจากเทือกเขาทางภาคเหนือนะคะ ลงไปเกือบสุดภาคใต้เลย แล้วก็ทำหน้าที่เป็นพรมแดนธรรมชาติกั้นไทยกับเมียนมาเป็นส่วนใหญ่เลยค่ะ
ยาวขนาดไหนครับเนี่ยเทือกเขานี้
ความยาวนี้ไม่ธรรมดาเลยค่ะ ประมาณ 800 กว่ากิโลเมตรเลยนะคะ
โอ้โห 800 กว่าโล แค่เทือกเขาเดียวเองเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วก็ความสูงก็ถือว่าสูงพอสมควรยอดสูงสุดแถวๆเพชรบุรีก็ 1,400 กว่าเมตร ที่สำคัญคือเทือกเขาแถวนี้นะคะ จัดว่าเป็นเทือกเขาเกิดใหม่ทางธรณีวิทยา ซึ่งมันก็จะสัมพันธ์กับแนววงแหวนแห่งไฟรอบมหาสมุทรแปซิฟิก
อ๋อ วงแหวนแห่งไฟ
ใช่ค่ะ หมายความว่าเปลือกโลกแถวนี้ยังมีการเคลื่อนไหวอยู่บ้าง ก็อาจจะมีความเสี่ยงเรื่องแผ่นดินไหวได้ แม้ว่าจะไม่รุนแรงเท่าพื้นที่อื่น ๆ ในแนววงแหวนนะคะ
เข้าใจแล้วครับ แล้วนอกจากการเป็นพรมแดนแล้ว เทือกเขานี่มีความสำคัญอย่างอื่นอีกไหมครับ
มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์การทหารสูงมากค่ะ เพราะว่าการจะข้ามไปมาระหว่างไทยกับเมียนมาในอดีตเนี่ยต้องผ่านช่องเขา หรือที่เราเรียกว่าด่านต่างๆ บนเทือกเขานี้ อย่างเช่น ด่านเจดีย์สามองค์ที่กาญจนบุรี หรือด่านสิงคอนที่ประจวบ พวกเนี้ยเคยเป็นทั้งเส้นทางการค้า แล้วก็เส้นทางเดินทัพที่สำคัญมากๆเลยค่ะ เป็นเหมือนป้อมปราการธรรมชาติของอาณาจักรเลย
เหมือนเป็นกำแพงธรรมชาติเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วนอกจากนี้เทือกเขาก็ยังเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำสายสำคัญสำคัญหลายสายด้วยค่ะ
พอมีภูเขาสูงเยอะๆแบบนี้ แสดงว่าที่ราบสำหรับคนอยู่อาศัย หรือว่าทำการเกษตรก็คงจะมีไม่เยอะเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ที่ราบลุ่มส่วนใหญ่จะแคบๆนะคะ อยู่ตามแนวแม่น้ำสายหลักๆ ทำให้การตั้งถิ่นฐานก็จะกระจุกตัวอยู่บริเวณนั้นเป็นหลัก ส่วนพื้นที่ลาดเชิงเขา ก็มีความสำคัญในการเกษตรเหมือนกัน แต่ก็จะเป็นพืชที่แบบว่าทนแล้งได้ดีกว่าหน่อยค่ะ
เมื่อกี้พูดถึงแม่น้ำ งั้นเรามาดูเรื่องแหล่งน้ำกันต่อเลยครับ แม่น้ำสายไหนที่สำคัญสำคัญบ้างครับในภาคนี้
ค่ะ แม่น้ำในภาคนี้ส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากเทือกเขาตะนาวศรีแล้วก็ส่วนใต้ของเทือกเขาถนนธงชัยนะคะ เป็นแม่น้ำสายที่ค่อนข้างสั้น แต่ว่ามีความสำคัญสูงมาก สายหลักๆเลยนะคะ ที่ควรรู้จักก็คือระบบแม่น้ำแม่กลอง
แม่กลอง
ใช่ค่ะ ซึ่งเกิดจากการรวมตัวของแม่น้ำแควใหญ่ หรือแม่น้ำศรีสวัสดิ์กับแม่น้ำแควน้อย หรือแม่น้ำไทรโยค ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ก่อนที่จะไหลผ่านราชบุรีไปลงอ่าวไทยที่สมุทรสงคราม ถึงจะยาวแค่100กว่ากิโลเมตรนะคะ แต่เป็นแม่น้ำที่สำคัญมากๆ หล่อเลี้ยงคนเยอะเลยค่ะ
ครับครับ แล้วแม่น้ำสายอื่นๆล่ะครับ มีอีกไหม
ก็มีแม่น้ำเพชรบุรีค่ะ อันนี้เกิดในเทือกเขาตะนาวศรีไหลลงอ่าวไทยที่เพชรบุรี แล้วก็แม่น้ำปราณบุรีที่เกิดจากเทือกเขาเดียวกันไหลลงอ่าวไทยที่ประจวบคีรีขันธ์ แม่น้ำพวกนี้นะคะ ถึงจะสั้นแต่ก็เป็นแหล่งน้ำสำคัญมากๆสำหรับการเกษตร การใช้น้ำในชีวิตประจำวัน แล้วก็เรื่องประมงด้วยค่ะ
การที่มีแม่น้ำสั้นๆ แล้วก็ที่ราบจำกัดแบบนี้ การจัดการน้ำเลยน่าจะสำคัญมากๆเลย มีการสร้างเขื่อนเยอะเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การจัดการน้ำนี่เป็นหัวใจสำคัญเลย เขื่อนใหญ่ ๆ ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์หลายอย่างนะคะ อย่างเขื่อนภูมิพลที่ตาก อันนั้นจะเน้นผลิตไฟฟ้า แล้วก็ช่วยเรื่องชลประทานทางภาคเหนือตอนล่างด้วย ส่วนในกาญจนบุรีนี่เยอะเลยค่ะ ทั้งเขื่อนศรีนครินทร์แล้วก็เขื่อนวชิราลงกรณ์หรือเขื่อนเขาแหลมเดิมนะคะ อันนี้ก็ช่วยทั้งผลิตไฟฟ้า จัดการน้ำในลุ่มน้ำแม่กลอง บรรเทาปัญหาน้ำท่วม แล้วก็เป็นแหล่งประมงด้วย
อืมหืม ครบวงจรเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีเขื่อนแก่งกระจานที่เพชรบุรี เขื่อนปราณบุรีที่ประจวบ พวกนี้จะเน้นด้านชลประทานกักเก็บน้ำเป็นหลัก เขื่อนต่างๆ เหล่านี้ก็สะท้อนความพยายามในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำที่มีอยู่อย่างจำกัดนะคะ ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ
ความหลากหลายทางภูมิประเทศทั้งภูเขาสูง ที่ราบแคบๆ แล้วก็มีชายฝั่งทะเลอีก ต้องส่งผลต่อเรื่องภูมิอากาศแน่ ๆ เลยครับ
ชัดเจนมากค่ะ ภูมิอากาศภาคตะวันตกนี่ มีความหลากหลายสูงจริง ๆ ปัจจัยหลักเลยก็คือเทือกเขาตะนาวศรีเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำหน้าที่เหมือนกำแพง ขวางกั้นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เอาไว้ทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเขตเงาฝนขึ้นค่ะ
เขตเงาฝน อธิบายง่ายๆ คือยังไงครับ
คืออย่างนี้นะคะ ลมที่พัดมาจากทะเลอันดามัน พอมาปะทะกับเทือกเขาสูงๆเนี่ย มันจะถูกบังคับให้ลอยตัวสูงขึ้น แล้วก็ปล่อยฝนลงมาทางด้านรับลม คือฝั่งตะวันตกของเทือกเขา ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในเมียนมานะคะ
อ๋อ ฝั่งนู้นได้ฝนไป
ใช่ค่ะ พอข้ามสันเขามาแล้วเนี่ย ลมมันจะแห้งแล้วก็อุ่นขึ้นทำให้ด้านหลังเขาหรือฝั่งตะวันออกคือฝั่งไทยเราเนี่ยได้รับฝนน้อยกว่ามาก ก็เลยกลายเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างแห้งแล้ง อย่างเช่น บางส่วนของจังหวัดตาก แล้วก็กาญจนบุรีค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับมิน่าล่ะครับ บางทีก็สงสัยว่าทำไมบางพื้นที่ในภาคตะวันตก ถึงดูแห้งแล้งจัง ทั้งๆที่อยู่ไม่ไกลทะเลมากเท่าไหร่
ใช่เลยค่ะ นอกจากเรื่องเขตเงาฝนแล้วนะคะ ความสูงของพื้นที่ก็มีผลทำให้อากาศบนยอดเขาสูงๆเนี่ยหนาวเย็นคล้ายๆ ภาคเหนือเลย ส่วนพื้นที่ที่ติดอ่าวไทยอย่างเพชรบุรีประจวบ ก็จะได้รับอิทธิพลจากทะเลทำให้มีความชื้นสูงกว่า แล้วก็มีฝนแตกต่างกันไปค่ะ
โดยรวมๆแล้วอุณหภูมิเป็นไงครับ
โดยรวมๆแล้วอุณหภูมิเฉลี่ยทั้งภาคจะอยู่ราวๆ 27-28 องศาเซลเซียสค่ะ แต่ว่าจะแตกต่างกันมากเลยระหว่างฤดูร้อนที่ร้อนจัดๆ โดยเฉพาะในเขตเงาฝนนะคะ กับฤดูหนาวที่ตอนบน อย่างตาก กาญจนบุรีอาจจะหนาวเย็นเลย ส่วนตอนล่างก็จะเย็นสบายๆค่ะ
แล้วล่างลมล่ะครับ มีลมอะไรพิเศษไหมครับแถบนี้
ก็จะมีลมภูเขา ลมหุบเขาที่พัดสลับกันกลางวันกลางคืนนะคะทำให้บริเวณหุบเขาเชิงเขามีอากาศเย็นสบาย ซึ่งอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ภาคนี้มีแหล่งพักผ่อนตากอากาศเยอะเลยค่ะ ส่วนลมทะเลจากอ่าวไทยก็มีผลต่อเพชรบุรีกับประจวบค่ะทำให้มีฝนมีความชื้นเข้ามาบ้างค่ะ
สรุปคือภาคตะวันตกนี้มีครบเลย ทั้งพื้นที่ชื้นติดทะเล พื้นที่แห้งแล้งหลังเขา แล้วก็พื้นที่หนาวเย็นบนยอดเขาสูงๆ
ใช่ค่ะ ครบเครื่องเลยค่ะ
ทีนี้มาดูเรื่องผู้คนกันบ้างครับ ประชากรในภาคนี้เป็นยังไงครับ หนาแน่นไหม
โดยรวมแล้วถือว่าประชากรค่อนข้างเบาบางนะคะ ถ้าเทียบกับขนาดพื้นที่ จังหวัดที่มีคนอยู่เยอะสุด คือกาญจนบุรี แต่ถ้าดูความหนาแน่นจริง ๆ ราชบุรีจะหนาแน่นสุด ขณะที่ตากนี่เบาบางมาก ๆ เลยค่ะ
แล้วเขาไปอยู่กันตรงไหนเยอะๆครับ
การกระจายตัวก็จะหนาแน่นตามที่ราบลุ่มแม่น้ำสำคัญๆอย่างแม่กลอง เพชรบุรี แล้วก็บริเวณชายฝั่งทะเลเพชรบุรีประจวบค่ะ ซึ่งก็เป็นแหล่งเกษตรกรรม แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวหลักๆนะคะ
แล้วเรื่องเชื้อชาติล่ะครับ นอกจากคนไทยพื้นถิ่น มีกลุ่มไหนเด่นๆ อีกบ้างครับ
มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ที่น่าสนใจนะคะ นอกจากคนไทยแล้วก็ยังมีชาวไทยเชื้อสายมอญที่สันนิษฐานว่าอพยพมาจากเมียนมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วค่ะ กระจายอยู่หลายจังหวัด โดยเฉพาะราชบุรี กาญจนบุรี แล้วก็มีชาวกะเหรี่ยง ซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์เดียวกับทางภาคเหนือนะคะ อาศัยอยู่บริเวณชายแดนติดกับเทือกเขาตะนาวศรีเป็นหลักค่ะ
ประเด็นเรื่องการย้ายถิ่นก็น่าสนใจนะครับ โดยเฉพาะจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างเมียนมา
ใช่ค่ะใช่ อันเนี้ยเป็นปัจจัยสำคัญมากต่อทั้งเศรษฐกิจแล้วก็สังคมของภาคตะวันตกเลย การอพยพจากเมียนมาเข้ามาทำงานเนี่ยมีเยอะมาก แรงงานเหล่านี้ก็ทำงานหลากหลาย ทั้งเกษตร ประมง ก่อสร้าง เหมืองแร่ ในบางพื้นที่เนี่ยจำนวนอาจจะใกล้เคียงกับคนไทยเลยก็ได้นะคะ ซึ่งก็สร้างทั้งโอกาสแล้วก็ความท้าทายในการบริหารจัดการค่ะ
แล้วคนไทยเองล่ะครับ มีการย้ายเข้าย้ายออกไหม
ก็มีค่ะ มีการย้ายไปทำงานในกรุงเทพหรือภาคกลาง เพราะโอกาสทางเศรษฐกิจอาจจะน้อยกว่า แต่ในขณะเดียวกันก็มีคนย้ายเข้ามาทำงานในภาคบริการการท่องเที่ยวที่เติบโตขึ้นมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกาญจนบุรี เพชรบุรี แล้วก็ประจวบค่ะ พวกโรงแรม รีสอร์ทต่างๆ นี่เยอะขึ้นมาก
การเป็นพื้นที่ชายแดนแบบนี้ทำไมมีเมืองสำคัญทางยุทธศาสตร์ด้วยไหมครับ
มีค่ะ อย่างตาก โดยเฉพาะตรงแม่สอดนะคะ กาญจนบุรีแล้วก็ราชบุรี ถูกมองว่าเป็นเมืองสำคัญที่มีศักยภาพในการเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจกับเมียนมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าโครงการพัฒนาท่าเรือน้ำลึกทวายเกิดขึ้นจริงนะคะ เมืองเหล่านี้อาจจะกลายเป็นประตูการค้าที่สำคัญมากๆได้เลย เพราะว่าอยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่ค่ะ
โอ้โห ศักยภาพตรงนี้น่าสนใจจริง ๆ ครับ ต่อไปมาดูเรื่องทรัพยากรธรรมชาติกันบ้าง นอกจากน้ำที่เราคุยกันไปแล้ว มีอะไรที่อุดมสมบูรณ์ดีครับ
ต้องบอกว่าภาคตะวันตกนี้รุ่มรวยทรัพยากรธรรมชาติมากค่ะ อย่างแรกเลยก็คือแร่ธาตุค่ะ ด้วยความที่เป็นส่วนหนึ่งของแนวเทือกเขาที่ต่อเนื่องมาจากภาคเหนือนะคะทำให้มีแร่ธาตุหลากหลายชนิดเลย ในอดีตเคยมีชื่อเสียงเรื่องอัญมณีอย่างทับทิม
อ๋อ ทับทิมสยามอะไรแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย ปัจจุบันก็ยังมีการทำเหมืองแร่สำคัญสำคัญอยู่นะคะ เช่น ดีบุก ทังสเตน ตะกั่วสังกะสี ในกาญจนบุรี ราชบุรี หรือพวกเฟลสปา โพแทชในราชบุรี แล้วก็มีเหล็กทองคำในประจวบกาญจนบุรีตาก ซึ่งก็เป็นวัตถุดิบสำคัญในภาคอุตสาหกรรมค่ะ
ครับ แล้วทรัพยากรป่าไม้ล่ะครับ ยังเหลือเยอะไหมครับ
ถือว่ายังค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ โดยเฉพาะในจังหวัดตากแล้วก็กาญจนบุรีที่มีพื้นที่ป่าปกคลุมเกินครึ่งหนึ่งของพื้นที่จังหวัดเลยค่ะ มีป่าหลากหลายประเภท ตั้งแต่ป่าดิบชื้น ดิบแล้ง ดิบเขาบนที่สูงๆนะคะ ไปจนถึงป่าสนเขา แล้วก็มีป่าผลัดใบอย่างป่าเบญจพรรณ
ป่าเบญจพรรณนี่คือมีไม้มีค่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีไม้เศรษฐกิจมีค่าอย่างไม้สัก ไม้ประดู่ พบมากในตากกาญจนบุรี แล้วก็มีป่าเต็งรังในพื้นที่ที่ค่อนข้างแห้งแล้ง ดินเป็นทรายๆหน่อยค่ะ
ความสมบูรณ์ของป่าไม้แบบนี้ ก็ย่อมนำไปสู่ความหลากหลายทางชีวภาพ แล้วก็การจัดตั้งพื้นที่คุ้มครองเยอะแยะเลยสิครับ
แน่นอนค่ะ ภาคตะวันตกมีอุทยานแห่งชาติ แล้วก็เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าที่สำคัญสำคัญแล้วก็มีชื่อเสียงหลายแห่งมาก เพื่อปกป้องความหลากหลายทางชีวภาพนี้นะคะ ที่เด่นๆ ก็เช่น อุทยานแห่งชาติเอราวัณที่มีน้ำตกสวยๆนะคะไทรโยคที่กาญจนบุรี อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน อันนี้เป็นผืนป่าขนาดใหญ่เลย เป็นมรดกโลกด้วยอยู่ที่เพชรบุรี
แก่งกระจานนี้ใหญ่มากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใหญ่มาก แล้วก็มีอุทยานแห่งชาติเขา300ยอดที่ประจวบ อันนั้นจะเป็นภูเขาหินปูนติดทะเลสวยงามมาก นอกจากนี้ก็ยังมีเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร แล้วก็ห้วยขาแข้ง ซึ่งอันนี้เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติอีกแห่งนะคะ ครอบคลุมพื้นที่ตาก กาญจนบุรี แล้วก็อุทัยธานีด้วย เป็นบ้านของสัตว์ป่าหายากเยอะแยะเลยค่ะ อย่างสมเสร็จ กระทิง วัวแดง เสือโคร่ง
อืม
ความอุดมสมบูรณ์แบบนี้ส่วนหนึ่งก็มาจากการที่ผืนป่ามันเชื่อมต่อกับฝั่งเมียนมาด้วยค่ะ
ฟังดูแล้วทรัพยากรธรรมชาติเป็นจุดแข็งที่สำคัญมาก ๆ ของภาคนี้เลยนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องเศรษฐกิจกันบ้าง ปากท้องของผู้คนในภาคตะวันตกนี่ขึ้นอยู่กับอะไรเป็นหลักครับ
หลักๆ เลยนะคะ คือการเกษตรแล้วก็การท่องเที่ยวค่ะ ถึงแม้จะมีข้อจำกัดเรื่องพื้นที่ราบ แต่ว่าดินในหลายพื้นที่ก็เหมาะกับการปลูกพืชไร่เศรษฐกิจสำคัญสำคัญอย่างเช่น อ้อย มันสำปะหลัง สับปะรด โดยเฉพาะที่ประจวบเพชรบุรีนี่ดังมากเรื่องสับปะรด
สับปะรดกวน สับปะรดกระปรง
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ แล้วก็มีการทำปศุสัตว์ด้วย เช่น โคเนื้อ โคนม ส่วนการท่องเที่ยวนี่ถือเป็นหัวจักรสำคัญเลยค่ะ ด้วยความหลากหลายของแหล่งท่องเที่ยว ทั้งธรรมชาติ ทะเล ภูเขา น้ำตก เขื่อน แล้วก็มีเรื่องประวัติศาสตร์ อย่างทางรถไฟสายมรณะ ด่านต่างๆ วัฒนธรรม แล้วก็การเดินทางจากกรุงเทพก็ค่อนข้างสะดวกนะคะทำให้ธุรกิจโรงแรม รีสอร์ท ร้านอาหารนี่เติบโตต่อเนื่องเลยค่ะ
แล้วภาคอุตสาหกรรมล่ะครับ มีบทบาทมากน้อยแค่ไหนครับ
มีอยู่บ้างค่ะ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมที่มันต่อเนื่องจากการเกษตร อย่างโรงงานน้ำตาล โรงงานสับปะรดกระป๋อง แล้วก็อุตสาหกรรมที่ใช้วัตถุดิบในพื้นที่ เช่นเหมืองแร่ หรือพวกเซรามิกที่ราชบุรีนี่ก็ดังนะคะ
โอ่งราชบุรี
ใช่ค่ะ แต่โดยรวมแล้วก็ยังไม่โดดเด่นเท่าเกษตรกับการท่องเที่ยว แต่ก็มีศักยภาพนะคะที่จะพัฒนาเป็นศูนย์กลางโลจิสติก หรืออุตสาหกรรมแปรรูปได้ในอนาคต ถ้ามีการเชื่อมโยงกับเมียนมามากขึ้นค่ะ
การคมนาคมขนส่งเป็นยังไงบ้างครับ ที่จะมารองรับเศรษฐกิจ แล้วก็การเชื่อมโยงที่ว่านี้
ทางบกหรือถนนเนี่ยถือเป็นเส้นทางหลักเลยค่ะ มีถนนสายสำคัญสำคัญเชื่อมโยงจังหวัดต่างๆ แล้วก็ต่อไปยังภาคกลาง ภาคใต้ แล้วก็ด่านชายแดนเมียนมา ส่วนทางรถไฟก็มีสายที่แยกจากภาคใต้ที่ชุมทางหนองประดุกราชบุรีนะคะ ไปสิ้นสุดที่สถานีน้ำตกจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของทางรถไฟสายมรณะในอดีต
อ๋อ สายประวัติศาสตร์เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ปัจจุบันก็เป็นเส้นทางท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่สำคัญ แล้วก็มีความคิดที่จะฟื้นฟูหรือสร้างเส้นทางเชื่อมต่อไปยังเมียนมาอยู่เรื่อยๆ ค่ะ ส่วนทางอากาศนี่ยังมีจำกัดค่ะ มีสนามบินขนาดเล็กที่ตาก แม่สอด แล้วก็หัวหินค่ะ
ครับผม ประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจมากๆเลยครับ คือเรื่องการพัฒนาภาคตะวันตก ภายใต้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติที่ผ่านมา มันส่งผลต่อภาพรวมของภาคนี้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ แผนพัฒนาเนี่ยมีบทบาทสำคัญในการกำหนดทิศทางของภาคตะวันตกมาตลอดเลยนะคะ แม้ว่าจะเป็นพื้นที่ที่มีข้อจำกัดทางภูมิศาสตร์ในการพัฒนาบางด้าน แต่ก็มีศักยภาพเฉพาะตัวที่แผนพยายามจะดึงออกมาใช้ประโยชน์ ในช่วงแรก ๆ เลยนะคะ แผนจะเน้นไปที่การสร้างโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ อย่างเช่นเขื่อนภูมิพล เขื่อนศรีนครินทร์ เขื่อนแก่งกระจานการสร้างถนนสายหลัก เพื่อสนับสนุนการเกษตร การผลิตไฟฟ้าแล้วก็การจัดการน้ำเป็นหลักค่ะ
แล้วแนวทางมันเปลี่ยนไปไหมครับในระยะหลัง
เปลี่ยนไปค่ะ ในยุคต่อๆมาก็เริ่มเน้นการพัฒนาที่สอดคล้องกับศักยภาพของพื้นที่มากขึ้น อย่างเช่น ส่งเสริมอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปพวกน้ำตาลสับปะรด ส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างจริงจัง มีการกำหนดเมืองหลักเมืองรอง อย่างกาญจนบุรี เพชรบุรี เพื่อกระจายการพัฒนา นอกจากนี้ก็เริ่มให้ความสำคัญกับการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมากขึ้น มีการแก้ไขปัญหามลพิษ การอนุรักษ์ป่าไม้
จนมาถึงช่วงหลังๆ ที่นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ อย่างโครงการช่างหัวมันที่เพชรบุรีนะครับ แล้วก็เน้นการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนควบคู่ไปกับการพัฒนาเศรษฐกิจ รวมถึงล่าสุดเลยที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาพื้นที่ชายแดน เพื่อรองรับการเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจกับประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะที่แม่สอดครับ
ฟังดูแล้วเป็นการเดินทางที่ยาวนาน แล้วก็ปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยเลยนะคะ จากการเน้นโครงสร้างพื้นฐานแบบแข็งๆหน่อย มาสู่การพัฒนาที่พยายามจะสมดุลแล้วก็ยั่งยืนมากขึ้น ใช่ค่ะ เป็นความพยายามที่จะสร้างสมดุล ระหว่างการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่มีอยู่ การส่งเสริมเศรษฐกิจ แล้วก็การรักษาฐานทรัพยากรธรรมชาติ รวมถึงคุณภาพชีวิตของผู้คนในพื้นที่ ซึ่งก็ยังคงเป็นโจทย์ที่ท้าทายต่อไปค่ะ
วันนี้เราได้เจาะลึกกันพอสมควรเลยนะครับทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยว่าภาคตะวันตกมีความเป็นเอกลักษณ์อย่างไร ตั้งแต่รูปร่างที่ยาวๆ แนวเทือกเขาที่เป็นแกนกลาง ไปสู่ความหลากหลายของภูมิอากาศ ทรัพยากรธรรมชาติที่ต้องบอกว่าอุดมสมบูรณ์มาก ทั้งแร่ธาตุป่าไม้ แหล่งน้ำไปจนถึงผู้คนที่มีความหลากหลาย แล้วก็เศรษฐกิจที่พึ่งพิงธรรมชาติเป็นหลัก ทั้งเกษตรกรรม การท่องเที่ยว รวมถึงบทบาทสำคัญในฐานะประตูสู่ประเทศเพื่อนบ้านด้วย
ค่ะ การสำรวจข้อมูลครั้งนี้ก็ช่วยให้เราเห็นมิติที่ซับซ้อนแล้วก็น่าสนใจของภาคตะวันตกนะคะ ทั้งความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์ ทั้งในอดีตแล้วก็ปัจจุบัน ความร่ำรวยทางธรรมชาติที่ต้องบริหารจัดการอย่างดี แล้วก็พลวัตทางสังคมเศรษฐกิจ ที่เกิดจากการผสมผสานกันของคนพื้นถิ่น คนต่างถิ่น แล้วก็สภาพแวดล้อมทางธรรมชาติค่ะ
ครับผมก่อนจะจากกันวันนี้มีประเด็นทิ้งท้ายให้ลองกลับไปคิดกันต่อครับ เมื่อเรามองย้อนไปถึงบทบาทของช่องทางข้ามเทือกเขาในประวัติศาสตร์ อย่างเช่น ด่านเจดีย์สามองค์ และมองแต่ข้างหน้าถึงแผนการพัฒนาต่างๆ ที่อาจจะเชื่อมโยงเศรษฐกิจไทย เข้ากับท่าเรือน้ำลึกทวายในเมียนมาได้อย่างเต็มรูปแบบในอนาคตเนี่ย ลักษณะทางภูมิศาสตร์ที่เป็นเอกลักษณ์ของภาคตะวันตกนี้ จะมีบทบาทหรือว่าจะส่งผลต่อภาพรวมของเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรม ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในอนาคตได้อย่างไรบ้าง เป็นเรื่องที่น่าติดตามแล้วก็ชวนขบคิดต่ออย่างยิ่งเลยครับ
เป็นคำถามที่ชวนให้มองภาพใหญ่ได้ดีมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าภูมิศาสตร์ไม่เคยหยุดนิ่งเลยนะคะ ในการกำหนดปฏิสัมพันธ์ของผู้คน แล้วก็โอกาสในการพัฒนาต่างๆ ค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ